โอเค ต่อไปครับเป็นข้อความที่แฟนๆฝากเข้ามาผ่านทางออนไลน์นะครับ ซึ่งเราได้คัดมา 5คำถามเหมือนกันนะครับ ซึ่ง5คำถามนี้อยู่ในมือของดีเจนุ้ยเรียบร้อยแล้วครับต้องให้ดูตื่นเต้นตลอดเวลา
ใครใครใคร
เนาะ ถูกต้องคำถามแรกพร้อมไหมฮะทั้งสองคน
พร้อมฮะ
คำถามแรกถามว่า ถ้าขอพรได้หนึ่งข้อ และพรข้อนั้นมีเวลาใช้ได้แค่สิบนาทีเท่านั้น พี่หลิงน้องออมอยากจะขออะไรดีครับ ขอเลยได้แค่สิบนาทีเท่านั้นนะพรข้อเนี้ย
ได้แค่สิบนาทีหรอ อืม
น้องออมขำ ต้องคิดอะไรอยู่แน่ๆเลยอะใครก่อนดี ใครก่อนดี
อาจจะอยู่น้องออกได้มากหรอ
เอายังไงดี
ถ้าถ้าได้แค่สิบนาทีหรอ อืม อืม
พรข้อนั้นของพี่หลิงก็คือ
ขอขอกินอาหารอร่อยที่สุดทั้งโลกใบนี้ได้ไหม
เออภายในสิบนาทีนะ
ภายในสิบนาทีแล้วไม่อ้วนด้วย
อ๋อ ได้ เพราะว่ากินอะไรก็ได้เพราะไม่อ้วนด้วย
ได้สิบนาทีน่าจะอิ่มแล้ว
ใช่ ได้ไหมเอาปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย น้องออมบ้าง
คิดว่าสิบนาทีน่าจะทำอะไรเยอะไม่ได้งั้นขอเป็นเวลาเดินไปหยิบลอตเตอรี่แล้วขึ้นมา แล้วถูกแล้วกันค่ะ
ว้าวว้าวใช้เวลาในระยะสั้นหวังผลใน
ระยะยาว
ในระยะที่ใหญ่มาก
ถือเป็นการลงทุน
ใช่
ถ้าเรามีเวลาไม่เยอะแค่สิบนาทีก็ได้แบบอะเฮ้ย
ก็จริงนะเออเออ
ถูกลอตเตอรี่
สมมติถูกลอตเตอรี่แล้ว จะนำเงินไปทำอะไรดีฮะ
เลี้ยงหมูปิ้งตามที่แปด
ว้ายเหรอเหรอ
เอ้ยหมูหมูกระทะผู้ผิด
หมูกระทะอ๋อจัดร้านที่แต่ละเรียนหมูหมูกระทะเลยโอ้ยน่ารักน่ารัก
ใช่ หรือว่าซื้อของในวัตสันไปแจกแฟนคลับก็ได้
โอ้ย
เพราะว่าในวัตสันมีของให้เลือกหลายอย่างมาก เราก็สามารถ customize ให้แต่ละคนได้บางทีคนที่อาจจะต้องการยาสระผมต้องการครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ นะฮะ นี่นะฮะเป็นเขาภาษาตัวจริงไหมฮะทุกคน ตัวจริงทั้งคู่เลยปรบมือให้หน่อยครับ ข้อต่อไปฮะ
อะ
ข้อที่สองแล้ว ข้อที่สองถามว่า ถ้าเกิดคนที่รักมากๆเป็นซอมบี้ทั้งคู่จะมีวิธีการทำอย่างไร เออ สมมติถ้าคนที่รักมากๆเป็นซอมบี้นะฮะ ใครเป็นคนตอบก่อน พี่หลิงตอบก่อนนะ โอเคต้องเอาเป็นซอมบี้ได้เลยฮะ
เคยเห็นหนังเรื่องหนึ่งไหมที่เขาเอาอะไรมาห้อยอยู่ข้างหน้าเพื่อที่จะให้ซอมบี้เดินก็คงเอาอะไรมาห้อยแล้วก็เดิน
อ๋ออ๋อ
แล้วเธอไม่กลัวเรากัดเธอเหรอ
เธอกลัวไหม
ถ้าเรากัดเธอเธอจะกลายเป็นซอมบี้นะ
หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเมย์ช่วยหายา
แอนตี้โด
ด้วยกัน
โอเค
ใช่
ก็คือจะแบบเอาอะไรคุมแล้วก็เดินไปหายาด้วยกันใช่ไหม
ใช่
เออมีพี่กันถ้าเป็นก็เป็นไปด้วยกันเหรอ หรืออะไรคุมอ๋อคุมไม่ให้เป็นให้เราไม่เป็น
ไม่คุมคุมให้เราไม่กัดเขาเราก็เดินไปหายาด้วยกัน
เดินไปหายาเพื่อรักษา
บางทีในวัสันอาจจะมีก็ได้เพราะว่าวัสันมีของขายเยอะมาก
รักษา
ว้ายน้องออมเป็นซอมบี้ที่หลิงใช้ที่การไว้ และพาน้องออมเดินเข้าไปที่
สัน
เพื่อไปหายารักษา
ที่ว่าสัน
โอเคสลับกันบ้างพี่หลิงเป็นซอมบี้ได้เหรอคะขอดูซอมบี้ขอดูซอมบี้
โอ้ยอย่าน่ากลัวมากเลย อย่าทำนะ
ยังไม่ทำอะไรเลย
น้องออมจะทำยังไงดีครับ
น้องก็จะไปหาที่รถเหมือนกัน
ก็
อาจจะอาจจะต้องให้พี่หลิงอยู่ในบ้านก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปตามล่าหายาบ้าน
เออซอมบี้นี่แหละนี่พาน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 นี่
รู้แล้วพี่ถ่ายหนังกับน้องออมดีกว่าหลิงเป็นซอมบี้
นี่
น้องออมเป็นผำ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 
พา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 
หนังชื่อเรื่องว่าซอมบี้ที่รัก พล็อตเรื่องคือจะทำยังไงถ้าคนที่คุณรักที่สุดเป็นซอมบี้
คือ อะไรนะพร้อมกับมีดนตรีประกอบที่แบบเป็นแบบนี้ฮะ
พัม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 
ดูไหมดูคุณดูรอคุณเราดูเต็มเลยเรตติ้งขึ้นแน่นอนอันดับหนึ่งของโลก
ชอบแต่งเพลงกันมาก
เออดีสุดยอดไปเลย ข้อต่อไปข้อที่สามฮะ
ฟัง
ข้อที่สามถามว่า มีความทรงจำของทั้งคู่ที่ผ่านมาร่วมกันที่ทำให้ยิ้มทุกครั้งที่นึกถึงไหมฮะ เล่าให้ฟังหน่อย ความทรงจำทั้งคู่ที่ผ่านมาแล้วมีรอยยิ้มฮะ
ความทรงจำที่เป็นรอยยิ้มตลอดเหรอ
ครับ
น่าจะเป็น น่าจะเป็นอีเวนต์แรกของพวกเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่เพราะว่า เราได้อยู่กับแฟนคลับเยอะๆเป็นครั้งแรก แล้วก็ได้อยู่กับพี่หลิงด้วย
ฮะฮะ
จริงๆไม่ใช่แค่อีเวนต์แรกทุกอีเวนต์ที่เราได้เจอแฟนคลับอะทุกงานที่เราได้เจอแฟนคลับอะมันเป็นความทรงจำที่แบบ ดีต่อเรามากๆเลยก็เป็นแบบ motivation ก็เคยคุยกันอยู่เลยว่ามันมันคือ
อืม
motivation ของพวกเรา แต่พวกคุณคือ motivation ของพวกเรา
ฮะ นี
ในการที่เราจะแบบทำงานในทุกๆวันแล้วก็แบบผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้
่ และเราก็จะเห็นทุกคนแล้วเราก็จะมีรอยยิ้มแบบนี้อ่าพี่หลิงบ้าง มีเหตุการณ์อะไรที่ทำร่วมกันแล้วสร้างรอยยิ้มบ้างฮะ
จริง
ทำร่วมกันแล้วสร้างรอยยิ้มเหรอคะจริงๆเยอะมากเลยอ่ะ ก็ จริงๆค่ะตอนถ่ายซีรีส์ใจซ่อนรักก็ดีนะ
เออ
ก็รู้สึกว่าเออทุกครั้งที่กลับไปคิดก็รู้สึกคิดถึงแล้วก็ยิ้มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวในกองถ่ายกับกับคนในทีมกับน้องออมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็ไปสู่ทุกครั้งที่ออกมา พอแบบ เออได้ได้สนิทกับน้องแล้วก็มาเจอแฟนๆมันก็เลยมีอะไรที่แบบว่าหลิงรู้สึกว่าพวกนี้คือคุณค่าที่ที่ที่หายาก ใช่รู้สึกว่าเออมีความสุข ก็เป็นรอยยิ้มของคนหลิงออม
นี่ อ่า เพราะฉะนั้นง่ายๆเลย ทุกคนคือรอยยิ้มของหลิงออมฮะตบมือครับ ข้อต่อไปฮะ ข้อต่อไปข้อที่สี่ถามว่าถ้ามีเวลาว่างตรงกันหนึ่งสถานที่ที่อยากไปพักผ่อนด้วยกัน คือที่ไหนฮะ
ต้องตรงกันด้วยเหรอ
ฮะ
หลิงหลิงนะคะทะเลน้องออมอยากไปทะเลเหรอ
ที่เธอเคยให้ฉันดูที่พักอะ
อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
จะได้เป็นทะเล
ก็ได้แค่ให้ดูแหละ
แล้วเราว่างกันบ้างไหมคะ
ก็ว่าไง
เราเวลาเราว่างตรงกันเราว่างแค่วันเดียว
ไปได้ไหม
ไปได้ไหม
แต่ที่
ได้ไหม
แต่
ได้
ได้ไหม
ได้สิ
เอ๊ะเธอพาเราไปไหนได้ไหม
วัดสันไม่ได้ชอบวัดสันอะไรอย่างเงี้ย
ไปช้อปปิ้งด้วยกันที่วัดสัน
เออ เออ ก็ได้นะ ก็ได้นะได้ได้เวลาว่างไม่ค่อยมี
ใช
ใช่ไหมฮะ
่ แบบ
ไปข้อต่อไปฮะข้อสุดท้ายข้อที่ห้าถามว่า ชอบลุคไหนที่สุดในปกแคตตาล็อกของวัตสันฮะ
ว้าว
หลิงชอบชุดขาวขาวดำ
ของเราเหมือนกันค่ะ
ใช่ไหมคะ
ทุกคนปรบมือแสดงทุกคนก็ชอบเหมือนกัน
แวดลูกเบาๆ แล้วก็ชุดขาวดำ
ใช่ใช่จำได้ว่าผมเป็น
เท่ๆ
wet look ใช่ไหมผมเป็น wet look แล้วก็เป็นชุดขาวดำชอบชอบนั้นสุด
อ่าชอบเหมือนกันทั้งคู่เลยแฟนๆชอบไหมครับฝากแคตตาล็อกของวสันต์ด้วยนะครับ โอเคครับตบมือให้หน่อยครับคนละภาพครับปรบมือปรบมือดังๆปรบมือดังๆ.